ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดไม่เฝ้ากราฟง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำและไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ซึ่งระบบนี้เราจะใช้ time frame ใหญ่ในการเทรดทำให้เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ค่อนข้างที่จะง่าย เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการ setup chart เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะแจ้งกฎการเข้า buy เข้า sell แล้วข้อควรระวังถ้าเกิดว่าคุณจะนำระบบนี้ไปใช้ในการเทรด และท้ายสุดก็จะมีผลของการ backtest ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย เดี๋ยวเรามาดูการ setup chart ระบบนี้กันนะครับ วันนี้ผมจะใช้โปรแกรมที่เทรดเป็น TradingView และก็เป็นทองคำ Time Frame สี่ ชั่วโมง เริ่มต้นจากการใส่ indicator ก่อน indicator ที่เราจะใช้งานในวันนี้มี สอง อัน ก็คือตัวแรกเป็น exponential moving average ให้กดไปที่ indicator นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า E M A เราจะได้ moving average exponential สามารถที่จะคลิกเข้ามาใส่กราฟได้เลย แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ ตัวของข้อมูลจะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับ ส่วนอันอื่นเหมือนเดิม ในส่วนของรูปแบบใช้สีที่ตัดกับพื้นหลัง อันนี้พื้นหลังผมสีขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้สีดำนะ แล้วก็เพิ่มเส้นหน่อย ตัวของ E M A ตัวแรกมันจะทำหน้าที่เป็นตัวที่คัดกรองแนวโน้มให้เรา ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า E M A แสดงว่าตอนนี้เราเข้าได้เฉพาะฝั่ง sell เท่านั้นนะครับ เราจะไม่เข้าฝั่งฝั่ง เราจะไม่เข้าฝั่ง buy เด็ดขาด ถ้าราคาอยู่เหนือตัวของ E M A เราจะเข้าฝั่ง buy เท่านั้น เราจะไม่เข้าฝั่ง sell เด็ดขาด อันนี้ก็คือกฎอันแรกของระบบนี้นะ เอาไว้ใช้คัดกรองด้าน buy แล้วก็ด้าน sell อันดับถัดมาที่เราจะใช้งานก็คือตัวของ R S I นะครับ ให้คลิกไปที่ indicator และพิมพ์คำว่า Relative Strength Index คลิกเข้ามาใส่กราฟ ตัวของ Relative Strength Index ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะ เป็น indicator ประเภท Momentum ที่มีคนนิยมใช้เยอะ ใช้สำหรับการหาสัญญาณเทรด buy แล้วก็เทรด sell หรือว่าจุดเข้าเทรดนั่นเอง ตัวของข้อมูลใช้พื้นฐานปกติเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ในส่วนของรูปแบบตรงนี้เราจะเปลี่ยนตัว R S I Upper Band กับ R S I Lower Band นะ R S I Upper Band เป็น ห้าสิบห้า นะครับ ส่วน R S I Lower Band เป็น สี่สิบห้า ที่เหลือเหมือนเดิมหมด เราจะใช้ สอง โซนนี้ในการเข้าเทรดของเรานั่นเอง หน้าตาของ R S I เมื่อปรับเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะเป็นแบบด้านล่างตรงนี้เลยนะ ซึ่งวิธีการเข้าเทรดของเราเราจะดูตัวของ R S I ร่วมกับตัว Exponential Moving Average ในการเทรด Win Rate ก็ไม่เลวเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ buy กันก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ buy กันก่อนเลยนะครับ วิธีการเข้าเทรดของเราเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า pullback entry หรือว่าการเข้าหลังจากที่แนวโน้มเกิด pullback หรือว่าคลื่นย่อเกิดขึ้น ถ้าคุณสังเกตในกราฟเนี่ยก่อนหน้านี้ตัวของ R S I จะอยู่โซนด้านบนนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีการมาทดสอบโซนด้านล่าง ซึ่งโซนเนี้ยผมถือว่าเป็นโซน pullback นะสำหรับขาขึ้นนะครับ นั่นก็คือ อาร์ เอส ไอ ต้องอยู่ด้านบนมาก่อน และลงมาต่ำกว่า สี่สิบห้า เมื่อลงมาต่ำกว่า สี่สิบห้า เมื่อไหร่แสดงว่าตอนนี้เกิดการ pullback เกิดขึ้นละ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะรอให้ตัวของ อาร์ เอส ไอ สามารถที่จะเกิน สี่สิบห้า ขึ้นไปได้ เราถึงจะเข้าเทรดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเลย สี่สิบห้า ไปแล้วนะ แต่เรายังไม่เข้าเทรดในทันที เราจะรอให้ราคามันเลยตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เพราะว่าตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ถือว่าเป็นตัวคัดกรองอีกชั้นหนึ่งของเรานั่นเองนะครับ เราก็รอ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันกลับขึ้นไปอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีนะครับ ทางด้านของขา buy รอให้แท่งเทียนปิดก่อนแล้วค่อยเข้าเทรด มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ปล่อยไปได้เลย ใช้ตัวของ stop loss อยู่ด้านล่าง swing low ที่เราเห็น ในส่วนของ take profit ใช้ หนึ่งต่อสาม เท่านะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า stop loss เนี่ย หนึ่ง เท่า แล้วก็ take profit สาม เท่านั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะปล่อยไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะทำกำไร สาม เท่าได้ โดยเราจะเริ่มเข้าเทรดวันที่ สิบเอ็ด นะ ส่วนออกเทรดวันที่ สิบเก้า ถือ แปด วัน ค่อนข้างที่จะนานพอสมควร แต่ได้กำไรสูงอยู่นะ หนึ่งต่อสาม เท่า อันนี้ก็จะเป็นด้านขา buy ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของขา sell กันบ้าง ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของขา sell กันบ้างนะครับ อันดับแรกสุดให้สังเกตดูก่อนว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนไหน จากที่ผ่านมาคุณก็จะเห็นได้ว่าราคามันอยู่ในโซนด้านล่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นขาลงนะครับ แล้วก็จะเกิดตัวของ pullback นั่นก็คือตัวของ อาร์ เอส ไอ มันเกิน ห้าสิบห้า ขึ้นไป พอราคามันเกิน ห้าสิบห้า ขึ้นไป สิ่งที่เราคาดหวังคือตัวของ อาร์ เอส ไอ ควรที่จะกลับลงมาต่ำกว่า ห้าสิบห้า ซึ่งตรงนี้มันก็ต่ำกว่า ห้าสิบห้า แล้วนะ และราคาอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ด้วย ก็จะเป็นจุดที่ดีที่เราจะเข้า sell นั่นเอง เราก็รอให้แท่งเทียนปิด พอแท่งเทียนปิดปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเข้า sell ได้ทันทีนะครับ โดยตั้ง stop loss ไว้ที่จุด swing high หรือว่าจุดสูงสุดที่เราเห็น ในส่วนของ take profit ใช้ หนึ่งต่อสาม เท่า เช่นเดียวกัน แล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยไปได้เลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะทำกำไรได้ หนึ่งต่อสาม เท่าเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือกฎการเข้า buy เข้า sell นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่ง กฎการเข้า buy อันดับแรกสุดให้ดู อาร์ เอส ไอ ก่อนว่าตอนนี้อยู่เหนือ หรือว่าอยู่ต่ำกว่าโซนตรงกลางตรงนี้นะ ถ้า อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือโซนตรงกลาง ตรงนี้แสดงว่ามันเป็นขา buy อยู่นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้องรอให้ราคามันต่ำกว่า สี่สิบห้า และกลับขึ้นไปยืนเหนือ สี่สิบห้า ได้ เราก็จะเข้าเทรดทางด้านของขา buy โดยที่มีตัวกรองก็คือ exponential moving average ด้วย ถ้าเป็นขาลงราคาของ อาร์ เอส ไอ ต้องอยู่ด้านล่างโซนมาก่อนนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยมันกลับขึ้นไปอยู่เหนือ ห้าสิบห้า และไม่สามารถที่จะขึ้นต่อได้ และกลับลงมาต่ำกว่า ห้าสิบห้า แบบนี้เราก็จะเข้า sell โดยที่ใช้ตัวของ exponential moving average ห้าสิบ เป็นตัวกรองอีกชั้นหนึ่งด้วย อันนี้ก็คือทั้งสองแบบนะ ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ไม่อยากจะเฝ้ากราฟกันบ้าง เรามาดูการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ไม่อยากเฝ้ากราฟกันบ้างนะครับ อันดับแรกสุดเนี่ยแต่ละวันคุณสามารถที่จะเข้ามาเช็คได้ว่าตัวของ อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนไหนนะ อย่างตรงนี้เนี่ยตัวของ อาร์ เอส ไอ สมมุติว่าถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ในโซนบน เราสามารถที่จะแจ้งเตือนตรงเลเวลตรงนี้ได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ตัวเส้นแนวนอนมาตีไว้ที่ สี่สิบห้า กับ ห้าสิบห้า นะครับ ตีทับไปเลยนะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าอยู่โซนด้านบนให้คลิกขวา แล้วเพิ่มการแจ้งเตือนกับสำหรับเส้นแนวนอน แล้วก็เป็นราคานะครับ การตัดกันเส้นแนวนอน การปิดครั้งเดียวต่อแท่ง แล้วก็กดสร้างไปได้เลย อันนี้ก็คือแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่ง พอราคามันมาตัดเส้นแนวนอนเนี่ย เราจะได้รับการแจ้งเตือน เสร็จสิ้นเรียบร้อย เราก็จะเปิดการแจ้งเตือนตัวเก่าอีกหนึ่งครั้งนะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนว่าตอนนี้มันเกิดการตัดขึ้นอีกรอบหนึ่ง ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็การปิดครั้งเดียวต่อแท่ง แล้วก็กดสร้าง อันนี้ก็คือส่วนของขา buy ต่อไปส่วนของขา sell เราจะแจ้งเตือนที่เส้นด้านบนนะครับ ให้คลิกขวาที่เส้น แล้วก็เพิ่มการแจ้งเตือน เปลี่ยนตรงนี้เป็นราคา แล้วก็การตัดกันเส้นแนวนอน การปิดครั้งเดียวต่อแท่ง แล้วก็กดสร้างไปได้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันเกินตัวของ ห้าสิบห้า ขึ้นไป มันก็จะแจ้งเตือนเราหนึ่งครั้งแล้วนะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยเราก็กดแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นราคา การตัดกันแนวนอน การปิดครั้งเดียวต่อแท่ง แล้วก็กดสร้าง พอมันตัดกลับเนี่ย เราจะได้รับการแจ้งเตือนอีกครั้ง ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาเช็คดู แล้วก็เข้าเทรดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเฝ้ากราฟ เราก็แค่เช็คดูว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือหรือว่าอยู่ต่ำกว่าโซนที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็ตั้งแจ้งเตือนตามโซนนั้นๆเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแจ้งเตือนง่ายๆนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ต่อไปเดี๋ยวไปดูผลการ backtest กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการ backtest กันนะครับ อันนี้จะเข้าตอนที่ตัวของ อาร์ เอส ไอ มันสูงกว่าหรือว่าต่ำกว่าเลเวลที่เราตั้งไว้นั่นก็คือตัวของ สี่สิบห้า กับ ห้าสิบห้า นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ อาร์ เอส ไอ มันต่ำกว่า สี่สิบห้า และกลับขึ้นมายืนเหนือ สี่สิบห้า ได้เนี่ย เราก็จะเข้า buy และเมื่อไหร่ก็ตามที่ อาร์ เอส ไอ อยู่สูงกว่า ห้าสิบห้า และกลับมาต่ำกว่า ห้าสิบห้า เราก็จะเข้า sell โดยใช้ตัวกรองเป็น exponential moving average ห้าสิบ ทองคำ time frame สี่ ชั่วโมง จากผลของการ backtest นะครับ มันจะมีเทรดทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ เทรด จะเป็นเทรดที่ชนะอยู่ สิบสาม และเทรดที่แพ้อยู่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง win rate เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเราใช้ risk to reward ค่อนข้างที่จะสูงก็คือ หนึ่งต่อสาม เท่า เพราะฉะนั้นตัวของกำไรเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามสิบเก้า เท่านะครับ ในส่วนของตัวขาดทุนอยู่ที่ สิบเอ็ด เท่า ทำให้กำไรสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบแปด เท่า ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว แต่เนี้ยต้องจำไว้อย่างว่ามันเป็นเทรด สี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นผลการ backtest เนี่ยมันก็เกือบปีเลยนะครับ การเทรดมันไม่ได้เยอะมาก แต่ทำกำไรต่อปีได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ถ้าเกิดว่าใครจะนำไปใช้งานอย่าลืม backtest ก่อนใช้นะ และสามารถที่จะทดลองระบบกับบัญชีทดลองของทาง exness ก็ได้นะครับ สามารถที่จะเปิดบัญชีผ่านลิงก์ในวิดีโอนี้หรือว่าในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ golinkfx กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe golinkfx เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ